คุณตูน
อะไร
ผมพาเด็กๆมาขอตังค์
เอาทำไร
เอาไปแข่งวงโย
โยอะไร
โยโย่
ไม่ให้
เนี่ย 3.1 ล้านเนี่ย
เอาไปเนี่ยเอาไป
จะไปแข่งโยโย่
นะนี่อะไร
เอาไปขายเนี่ยลูกละ3 ล้าน
3 ล้านเหรอทำไมคุณตุลโกงผมเนี่ย
ไป
มันไม่ใช่อ่ะ
รณรงค์ปลูกแตงโมดีกว่าไปขอเงินคุณตุลนะครับ
เอาแตงโมไป
แตงโมเขาเล่นกันอย่างนี้
โอ้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เราก็อยู่กับรายการ You Cast และนี่ก็คือช่วงเหม็นเปรี้ยวนะ
ช่วงเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
ช่วงแคสโดนใจ หัวใจโดนเธอแคสอะไร
เหม็นเปรี้ยวนะครับโอเค
เรา
น้ำวันสั้นลงทุกที
เหม็นเธอเปรี้ยว
เหม็นเธอเปรี้ยวทำไมเธอไม่ไปล้างของเธอบ้าง
อาบน้ำยัง <laughs> ล้างอะไร
ล้างไอ้นั่นปาก
จักรแล้นะครับช่วงนี้นี่
จักแร้
อ๋อ
อากาศร้อนนะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วต้องดูแลสุขภาพจักรแล้นิดนึงนะ
เรามาอยู่กับคนไทยรับเชิญพิเศษจะเล่นบอกว่า
เข้าใจแล้ว
คุณเคอะไรเคด้วย
โอเค
เคดู ไม่ใช่ ผมไก่ครับผม KFC Gamer TV นะครับผม
ขุดแล้วคุณกายเขาไปไหนแล้วครับ
รูปเขาอยู่ข้างหลังไม่เห็นเหรอ
อ๋อมีรูปอีกด้วยอะ
ไม่รู้ ยืนเยิ้มอยู่
วอลเปเปอร์จะมันยังไม่พอที่ใส่รูปนะ
หลายคนสงสัยนะว่าจะมาแปะรูปทำไมข้างหลังนะเป็นการแบบคิดถึงเงี้ยพิธีกรหน้าเก่าๆไป
การคิดถึง
อ๋อ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะไปสู่สุคติแล้วครับ
ให้เกียรติ
ไม่ตาย
<laughs> ยังไม่ตาย
อะไร รอบที่แล้วนะฮะโจทย์คืออะไรครับ
ครับ cast เกมที่มีชื่อว่า Happy Wheels นะครับเป็นเกมในตำนานเลยทีเดียวเกมนี้อย่างเดียวเลย
นะครับ เป็นชุดเซตที่มีทั้งไก่ทั้งแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนอ้าวเหรอ
นั่นแฮปปี้มิว โอ้
โอ้โห
พอแล้ว มันเยอะจัง
Happy Wheels นี่เป็นเกมแนวไหนครับพอจะรู้ไหมคุณเอก
เป็นเกมเกมหลายแนวครับทั้ง
ฮะ
Horror
โฮโร่
นะครับ
เรา
ทั้ง Adventure แล้วก็ Action RPG มาหมดเลยครับ
ผสมแบบวันเพียร์ส
โอ้โห
วัน
วันเพีย
ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเล่นแมปอะไรยังไงนะก็มันเป็นเกมเดียวก็จริงแต่ว่าค่อนข้างจะหลากหลายนะครับในด้านของแมปที่ใช้เล่น
มีเพื่อนผมไปลองเล่นมาบอกว่าเป็นเกมนี้เหี้ยมาก เขาบอกว่าเล่นแล้วแบบโอ้โหไส้เส้ยทะลักนี่รับไม่ได้
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยใครเป็นตัวเต็ง
เคยเป็นตัวเต็ง
พี่ไม้ป่ะ
ผมครับ หรือเปล่าวะ
นะครับ อ้าว
อ้าว
มาด้วยกันเปล่าวะเนี่ย
สองสมัยแล้วคุณ
สมัยไหนบ้างครับ
สมัยหน้าและสมัยนี้แต่สมัยนี้นี่เขายังเลือกตั้งไม่เสร็จ สมัยนี้ยัง
กำอย่าไปยุ่งดิ
<laughs> เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
แต่ผมเปิดเองก็ได้ผมเปิดเองก็ได้ผมขอบรรยายสรรพคุณคลิปผมก่อนนะฮะ
คลิปของผม
โอ้ my god อ่ะมันยายมา
เป็นคลิปที่แบบ
รักษา
เล่น Happy Wheel แล้วแบบตื่นเต้นว่าใส่องค์ประกอบเสียงลงไปแบบ
โอ้โห
ใน3 นาทีเนี่ยดูได้คุ้มแน่นอนไม่เสียดายตังค์ชัวร์ครับ
แหละดูครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
คลิปของ Channel นะครับดูชื่อ Channel ก็รู้เลยครับว่าเจ๋งขนาดไหนนะ Smart Gamer Rock Gamer ครับเป็นไง
โอ้โหจะทั้ง smart ทั้งร็อกเลยนะ
โอ้
ใช่โอเคเราไปดูคลิปน้องกันเลยดีกว่าครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับวันนี้ นี่ยินดี
เป็น
โอ้
ต้อนรับสู่
ไงครับ
Smart Gamer Rock Gamer ผู้ร่วม
โอ้โหเพลง
มีเพลงด้วย
รายการฮะ โอเค
นะฮะเปิดเฟซให้ดู
เปิดเฟซด้วย
มาเล่น
เปิดเฟซให้ดูด้วยว่าแชทอะไรอยู่
แอคแป๊บ
เปิดเพลง
แล้วแบบ
มีเปิดเพลงด้วย
เปิดเพลงสดๆเลย
เปิดทุกอย่างเลย
มีลดเสียงโชว์ด้วยนะ
เป็นเพลง background
อ๋อ
โอ้มาดู
อันนี้คือเขาตัดต่อเพลง background ในคลิปตัวเองเลย
ใช่นี่เป็นการตัดต่อใส่เพลงเข้าไปฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า cast เกมแบบ real life
<laughs> เรียวไลท์
ดูมัน
อะไรอ๋อ
แล้วแบบเสียงเพลงแม่งกบเสียงน้องเขาหมดเลยครับเป็นไงครับ
โอ้โหสุดยอด
ที่เรื่องที่ผมชอบเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเหี้ย
คุณเอกลองฟังเสียงเพลงกับเสียงตัวละครร้องมันเข้ากันมากครับ
เล่นฮะ
แล้วลุงมันจะแอนอะไรนักหนา
ที่ก้นเขาติดอะไร
ลุงแกจะขี้ไงนั่งไม่ได้
บีบอย
เล่น โยคะ
ขี้ติดตูเลย
อะไรวะเนี่ย
แกจะขี้ โอ้ย
เรามาลุ้นไปด้วยกันครับว่าลุงจะสามารถไปขี้อีกโถนึงได้หรือเปล่ากับเพลง What Does the Fox Say ครับ
มีพูดเลยไม่ได้หาน้องเขาเลย
กูจะหาท่าลุงเนี่ยแหละ
สรรหาแมปเนาะ ถ้าสร้างระดับความยากผมให้เอ็กเพลิร์เลย
ไม่ไหวเปลี่ยนได้ครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนเล่น Happy Wheels นะ
YouTube มี option นี้ไหมครับปิดเพลงแทนเสียงพูด
ที่ถามว่ากูดลักหรือเปล่า
แล้วมันต้องไปอะไรยังไงวะเนี่ย อ๋อเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวด้วย
เปลี่ยนตัวเลยครับผม
เมื่อกี้ไอ้นี่กระโดดได้นี่ตัวนี้มันกระโดดได้
เออ
โอ้
โอ้โหไงล่ะไงล่ะ
โอ้ฉลาดฉลาดฉลาดเอาหน้าจิ้มเหล็ก
แล้วแบบ
อืม
แล้วมันยังไงวะ
เออแล้วน้อง
เออมันยังไงวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องเออ
เออแล้วโอ้ น้องๆแล้วเพลงนี้มันยังไงวะ โอเคครับนี่คลิปก็ผ่านมา2 นาที 40แล้วจิ้งจอก จิ้งจอกอยู่ไหนอะ
นี่โอ้ปลา
เป็นเรื่องที่ต้องหารือต่อไปครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่หาลือหาไม่เจอ
ก็มี น้องๆคนไหนที่ถามว่าใส่เสียงเอฟเฟกต์ใส่เสียงเพลงใส่ไงใส่งี้นะ
คอมโบ
ใส่อย่างนี้เลยนะ
เออ
เปิดเว็บแล้วก็เปิด
เปิดสด
เอ้า
ไปเลย
พอจบปิดสัญญาแล้ว
เสียหัวตัวเอง
bye bye ฮะ bye bye ท่านผู้ชมฮะ
เอาบ๊ายบายแล้วเหรอเอาเสียหัวตัวเองแล้วไปเลย
อ้าว
บ๊ายบายครับ จบพอเลิก
จบบอลเลิก
จบพอเลยเลย
โดนหูตัวเองไม่บายเลยชิบหาย
เป็นไงครับโอ้โหคลิปเนี้ยเป็นการรวมทุกองค์ประกอบในหนึ่งเดียวครับมันเป็นศิลปะ
องค์ประกอบความระยำนะมั้ง
เป็นคลิปที่มีความหลากหลายนะครับเปิดมาเนี่ยก็เจอทั้งการตัดต่อเจอทั้งสิ่งเขาเรียก
ฮะ
community เพื่อนๆ
ใช่ครับ ในงานภาพยนตร์นี่เขาเรียกว่าเป็นการถ่ายแบบ long shot ถ่ายแบบไม่มีการตัดต่อซึ่งงานยากนะงาน
โอ้โห
art นี้โอ้โหสุดยอดครับ
งานอาร์ตอย่างนั้นเลย
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือน
ส่งผลให้คลิปนี้ได้คะแนนเต็ม10ใช่ไหม
ผมว่าจะให้10นะแต่เรื่อง คือเปิดเอางี้ก่อนคะแนนแรกผมให้10ก่อนนะ
ครับ
แล้วผมจะมานับคะแนนที่ควรจะหักใช่ไหม
ครับ
ด้วยความที่ว่าเปิดคลิปมาเนี่ยผมได้ยินคำว่า1 2 3 พอถึงท้ายคลิปปุ๊บผมก็ได้ยินแต่คำว่าไปแล้วบ๊ายบายผมหักมันแค่นิดเดียวนิดเดียวจริง
ครับ นิดเดียว <laughs> ทำไมคำนี้มันคุ้นๆวะ
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว
รายการนี้แม่ง
ไม่เสียใจไม่เสียใจผมให้สัก8แล้วกัน
นิด
0.8 เลย
แม่งโหด
โอ้ย
โอ้พี่
วันนี้ผมให้คะแนนจริงๆจังๆแล้วเทปที่แล้วนี่ผมแบบให้แบบไว้ดูกดๆไปหน่อยนะครับ
ครับ
เราจะมาจริงจังกันบ้างละเสียงอย่างที่คุณไก่บอกว่าได้ยินแค่1 2 3ผมบวกไปอย่างละ3เป็น6แล้วอะ
โอ
6แล้ว6 แล้ว
้ย
เสียงเพลงกบเสียงหมดเลยนะผมหักไปก่อน5
อ้าว
ก็ค่อยๆหักไงค่อยๆหักไปก่อน 5เหรียญ
นี่ค่อยๆหักหัวหักทีเดียว
นี่ค่อยๆเลย
ค่อยๆหักแล้ว
เหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
ผมดูแล้วเห็นการตัดต่อแบบเรียวไลฟ์
ยังลบอีกเหรอ
ยาผมบวกไปอีก2อ่ะเป็น 3แล้วเป็น 3
โอ้ยเอาเว้ยคะแนนแล้วตีตื้นนะ
อุ้ย สลับ
เอาเว้ย
ติดตรงนี้ว่าทำไมไม่ยอมพาลุงเขาไปขี้กดขี้แล้วเสือกเปลี่ยนด่านไงไม่สงสารลุงเหรอลบไปอีก5
ทรมานเนี่ย
อ้าวเฮ้ยดิดลบอ่ะเนี่ย
-2
เอาเหรอ
กูไม่เอาคะแนนก็ได้ คลิปรายการนี้ถ้าได้ถึง1นี่แสดงว่ามันโอเคแล้วครับ
epic
มันโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
เฮ้ย
ถึงของผมบ้างแล้วนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
คลิปนี้เนี่ยหลอนสุดๆเนื้อหาคลิปเนี่ยค่อนข้างหรรษาครับร่าเริงทั้งคลิปเลย
อะไรเอ่ยดูสิ เอ้ยโอ้
ออกมาถึงเริ่มเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
มาถึงก็อะไรเอ่ยเลย
ต้องค่อยๆลงไปนะโอเคลงไป
เริ่มเลย
โอเคเยี่ยมมากแล้วก็ไงต่อพุ่งไปใช่ไหมโอเคพุ่งไปนะเอาพุ่งไป
ญาติน้องเขาป่วยหรือเปล่าครับ
ไปแล้วเอากระโดดไปกระโดดโอเคอ่ะ
เมื่อกี้บอกเยี่ยม
เขา
ไปต่อ
มาก
อายุเยอะอยู่นะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นะ
ทำไม โอ้
ใช้ได้
ผมไปส่องเฟ
ไปเยี่ยม
ก็ไม่
ซเขามาอายุ
พระเอก
ยากเท่าไหร่
เยอะอยู่นะ
โอ้โหเกือบตายเกือบตายโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เปิดบัตรด้วยนะ
มี first blood ด้วยวะ
อะไรอะไม่ยอมหรอกเธอมาเอาใหม่มา
โหดร้ายมาก
เห็นไหมด้วยความที่เขาสู้เอาใหม่
ค่อยๆลงโอเคค่อยๆลงไป โอเคกระโดดไป ไป โอเค
เมื่อกี้ถ้าเป็นฉากสยองขวัญนะก็ตบหนังหัวขาดเลยนะ
เอาลงไปไป ตกอย่าตกอย่าตกอย่าตกห้าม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 ตกโอเคม้วนโอเคม้วนได้เยี่ยม
โอ้ ดูเขาพิสถานการณ์ครับ
เกือบตกเกือบตกโอเคไปต่อไป
เอาคอลังไว้เลยวะสุดยอดคอแม่งแข็ง
ลังเลยคอ
ไหนมีอะไรอีก
คอรั้ง
โอเค
กินเหล้าบ่อย
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายชิบหายอย่าโอ้โหเกือบเยี่ยมมาก
กินแอนมัม คอแข็ง
โอเคไปกันต่อเลยตรงนี้อย่าโอเครอดอยู่ลูกตายไปอย่าคิดมาก
มันใช่เหรอโอ้ยเด็กอุ้ย
เอาลูกหาย
แม่พ่ออยู่โอเคได้
ลูกหาย
ไอ้ไม่อย่าเพิ่งลูกเป็นไงบ้างลูกพ่อ พ่อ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 ไม่เล่นลูกตอนนี้พ่อกำลังทำงานอยู่นะลูกพ่อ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 กลับมาช่วยมึงก่อนไม่ได้หรอกลูกพ่อกำลังปั่นจักรยานอยู่พ่ออย่าเพิ่งลูกพ่อโอเคอ่ะพ่อ
พ่อสาย
เอื้อ
อุ้ย
พ่อโอเคอ่ะพ่อโอเคอ่ะพ่อพ่อ
ขี้แอบพออบ อีโมโน
นี่โมโต
อุ้ยด่านของเดือนนี้ด่านที่เล่นมากสุดคือด่าน long jump จ้ะโอเคจ้ะมาแล้วมาลองด่าน long jump กันเลยจ้ะท่านผู้ชมโอเคกด play now กันไปเลยจ้ะมา
ดีเจวะ
เป็นไรเอ้ยไอ้อย่าเพิ่งอาจารย์
ผมนึกว่าแข่งเรือยาว
ทีเจ
แข่งเรือยาวป่ะนี่
ยังไม่ทันเล่นเลยอะไรแป๊บนึงเอาใหม่อย่าเพิ่ง นี่ไม่ได้แดงหรอกนะนี่ไม่ได้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 อ่ะ
เดี๋ยวเสียงนี่มันไม่ใช่
อ๋อมันต้องรอให้หมุนก่อนโอเคเข้าใจแล้วโอเคมาเอาวันเดือนเอาปีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบิ
ใส่เพลง
หายไปจากแมปเลย
อ่ะเอาหาย อ้าวเฮ้ยหายไปไหน
อ้าว
อ่ะเอาโอเคลงมาแล้วโอเคเยี่ยอ่ะ ให้ลงไปข้างล่างใช่ไหมโอเคจัดไปลงไปแล้วไป
เห็นว่า 16,000ไปส่อง
เอามีอะไรเฮ้ย
อืม
มา 16,000
เดี๋ยวเอาลูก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 เอาพ่อลูกเอาพ่อ โอ้ พ่อโอ้โหขอกระสือ พ่อหายใจไปพ่ออย่าเพิ่งเป็นไรพ่ออย่าเพิ่งอุ
ใจยืด
ไปยืด
พ่ออุ้ย เมนแตก
เม้น
อะไรอ่ะเฮ้ยยังไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง restart level มา อ๋อเราต้องอย่างนี้ไงคือห้ามตกชนะงั้นก็เราเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะโอเค
เป็นไงครับหายใจกันทันป่ะครับ
ต้องเล่น speed ไปเต็มที่แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเอา
เสียงรั่วมากอ่ะ
ว้าอินเทอร์เน็ตอัพโหลดขึ้นใหม่เลยเนี่ยขึ้นมาทำไมแหมรำคาญแล้วเนี่ยโอเค
อ่ะ fake serial
กับ IDM
นะ โอเค
IDM เป็น
วัน
นี่แหละเรียวไลฟ์
เดือน
แล้วไม่ตัดออกเลยนะ
ปีไปแล้วจับไว้จับ
เบรกทีเดียว
ไม่ตัด
ไว้อย่าตกจับไว้จับไว้จับไว้อย่าตกลูกไอ้ลูกบ้าเกี่ยวไหมลูกไอ้ลูกบ้าไอ้ลูกบ้าอะไรจับไว้นายจับไว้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 เอา
เสียงตอนเขาโวยวายคล้ายๆพี่ไม้อยู่นะ
เยี่ยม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 แล้วลูกอ่ะลูกยังไม่ตายใช่ไหมลูก
ไม่เหมือน
ยังรอดอยู่โอเคลูกเยี่ยมลูก
แล้วทำไมลุง
ไอช่วง
โอ้พ่อตายหาแล้ว
เมื่อกี้
มันถือสไน
พ่อมีอะไรเหรอ
ลุงถือ
ลุง
ลูก
ข้างใน
ถือตัวนั้น
หนูเจ็บเหลือเกินแข็งใจไว้ลูกมันไม่มีหัวพูดได้ไงวะ
เป็นโจร
ผมจะตามพ่อไปนะไม่นะลูกอย่าคิดสั้นไม่ลูก
คุยกับตัวเองนะ
ผมจะตามพ่อไปผมไม่สนผมจะตามพ่อไป
เล่นละครเวที
ลูกอย่าคิดสั้นลูกผมจะตามพ่อไป
ไอ้เหี้ยแม่งจัดเต็มมากเลย
ผมเหนื่อยแทนเขาด้วยพูดเลย ลูกน่ารักเนาะ
แล้วแม่งก็ไม่ตาย โอเคจ้ะเล่น speed เต็มที่จ้ะท่านผู้ชมมันมีตัวข้างหลังตามมาจ้ะท่านผู้ชมอย่าคิดมากจ้ะโอเคจ้ะไปกันต่อ
ลูกขุมขนนะเนี่ย
คิดมาก
กันเลยจ้ะท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงกลัวใครจ้ะไปกันต่อเลยจ้ะถอยไปไอ้ป้าแกถอยไปถอยไอ้ลุงแกถอยถอยถอย
อย่าคิดมาก
ถอยไปไอ้ลุงไอ้ตะแกถอยไปถอยไปไม่ต้องมาเออถอย
นั่นแก่แล้วเนี่ย
แก
อ้าวเฮ้ยอู้ อย่าอู้อย่าอู้ถอยไปโอเคเยี่ยมมากตอนนี้ยังไม่มีใครตามมาท่านผู้ชมอย่าคิดมากจ้ะโอเคจ้ะไปกันต่อกันเลยจ้ะท่านผู้ชมโอเคเยี่ยมมากเอาเฮ้ยจ้ะอะไรเนี่ยเฮ้ยอ่ะโอ้โหโอ้โห
ความจริงเราหยุดเลยก็ได้นะ
โอเคจ้าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคจ้าผ่านเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเกม Happy Wheel Party 1 หาอะไรแบบว่าโอ้ยเครียดมาอยากหาความบันเทิงก็ให้มาเล่นเกมนี้ได้เลยจ้าท่านผู้ชมอย่าคิดมากจากเกมนี้โอ้โหมันมากเลยสุดยอดมากผมยกนิ้วให้เลยโอเคนะจ้าท่านผู้ชมก็บ๊ายบายจ้าท่านผู้ชมอีบานแจ้
ดูแล้วเครียด
บ๊ายบายจ้าเจอกัน
มาเจ๊
part หน้าสวัสดีครับ
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
เอายังไม่ไป นึกว่าไปเลย
ท่านผู้ชมอย่าคิดมากนะครับจังหวะนี้จ้ากดจะไปจ้า
เวลาว่าเราเปิดคลิปเงี้ยใช่ปะมันจะมีช่องว่างให้พวกพี่พูดเงี้ยผมไม่อยากฟังว่าพี่พูดอย่างเงี้ย เลยเอาคลิปนี้มา
คลิปนี้เนี่ยทุกอย่างดีหมดนะการเลือกแมปมาเล่นหรือว่าการพูดใส่ entertain คนดูเนี่ยดีหมดเลยครับแต่ตัดจุดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเองตรงจุดที่เขาบอกว่าคุณผู้ชมอย่าคิดมากเนี่ยนะฮะ
อะไรนะนิดเดียว
คือผมคิดมากไง <laughs> ตัดไป 9.9 คะแนนเหลือ 0.1
ผมไม่ต้องมาก็ได้จริง
พี่จะให้คะแนนแทนเอกให้
เย้พี่ไม้ใจดี
เสียงพูดนี่ไปยุยยิฟังไม่ทันเลย
พูดหรือทำอะไรเนี่ยยิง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 เนี่ยอย่างนั้น
ผมบอกแล้ว
ชักว่าวก็ได้
happy เรือหางยาว
โอเคก็โอเคก็สนุกดีก็ entertain สุดยอดมาก entertain เกินไปนิดนึง
นิดเดียวก็คงหาคะแนนนิดเดียวเนาะ
ผมให้ 0.2 แล้วกัน
โคตรดีใจ นี่รู้ป่ะตอนเดียวบอกเอานิ้วชี้ปาดน้ำตาเลย
ไหนเอาคลิปมาดูดิเป็นยังไง
ที่น้องเขาชื่อว่ากิ๊กด้วยคลิปว่า Happy Wheel คิดถึง Happy Wheel
เวลอะนะ
Happy Well Happy Well Wow
แฮปปี้เพรีย
วันเพลาพาเรา
วันเพรีย
เอามาสมานกันเป็น
เวล
Happy One P Well Wow
วันเพรีย
ดู intro ด้วยไง
อินโท
intro ก็มาขมิบปากกันเลยนะ
อินโทอย่างเท่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับ
สาย
แต่
จบแล้ว
ชมผ่าน
ก็ดี
อินโท
รายการ YouCast นะครับ
ไม่เหมือนใครดี
ถุย เหี้ยแม่ง
อินดี้มาก
มั่นใจเกินไอ้เหี้ยแม่งเกิดไม่ได้นี่หน้าแตกตายห่าเลยกูบอกไว้แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าเกมอะไรแหกตาดูก็รู้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อน
ผมชอบ intro ผมชอบ intro
ไม่บอกชื่อเกมด้วยนะ
นะฮะ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานมากเลยนะเกมนี้
เขาบอกไงว่าชื่อ
เล่นเลย
เอาชิบหายหน้าจอเลื่อน
Happy Well เรา
<laughs> ทำไงวะเนี่ยทำไม่ถูก
ไม่เล่า
อันนี้เอฟเฟกต์เขาไว้ผมไม่ได้กดเลย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ตั้งชื่อด่านเป็นอะไรเนี่ยโอ้
ไปด่าเขา
น่ะ
เรามาเล่นอะไรละเล่นยังไงแล้วเนี่ย
เอง นักเลงว่ะ
ด่าชิงโดนกูด้วยนะ
คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ อ๋อก็เหมือนเกม
เอ้า
เออร์เบิลนะฮะเอาเชี่ยหัวกู
เออเบิร์ มัน
หัว
เฮอร์เบิล
ชื่อเกมอะไรนะไอเกมที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์แว้นอะ
ลูกนั่งดีๆนะลูกเดี๋ยวพ่อจะซิ่งแล้วโอเคเลยพ่อเอาเลยพ่อเอาเลยพ่อ
โอ้ย จิ๋วหายแล้วแกว่ง
ลาก่อนลูกเอ้ย
แกว่งเลยมึง
ว่าไม่
โอ้โหทำไมมันยากงี้วะคือมันไม่ผ่านตอนแรกด้วยซ้ำนะครับ ออกไปด้วยความเร็วสูง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
อุ้ยไป
อุ้ย
ไม่โคตรฟุกว่ะแล้วอะไรข้างล่างวะขวานลูก
โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้ว เชดเด้มึงอย่ายิงกูอย่าคอร์ดโบยิงกระจกกระจก
โอ้
เอ้ยเอาเชี่ย
โอ้
ต้อง
โอ
โห
รอด้
ไซไหล
หาย มาแล้วนี่ไอ้แซ
มีเอฟเฟกต์ด้วยอะ
น้องกระจอซ่า
ด ไม่เล่นแม่งแล้วดัน
อันนั้นเทรนไม่นิ่ง
เห็นไม่นิ่ง
โอเคครับดีๆ
I shoot you
โปเกมอนเอาเราเป็นโปเกมอนของมันเหรอไอเชิร์ตยูฉันเลือกนาย ไปไงวะเนี่ยโอ้ย้ายใบพัด
โปเกมอนอะไรวะเนี่ย
โปเกมอนตัวมัน
นั่นนะครับ เพราะว่ามันอันตรายต่อชีวิตโอ้ยแม่งหมุนติ้วๆเลยสัตว์เลย
จะไม่ดูโปเกมอนก็บอนนี่นี่นะ ขับพอกลับบ้าน
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
ที่ไปไหน
โอ้
เออ
เลิกไอ้สัตว์
อ้าว
เชียงคาแรคเตอร์
เลิกไอ้สัตว์ด้วย
เอาตัวไหนดีวะ
เลือกไอ้สัตว์ด้วย
เฮ้ยอันนี้มันจะไปได้เหรอวะ ไปดิลองดูดิอ้าว
อ้าว
ไปดิ
หัวโคก
เฮ้ยมันไปอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยเข้าไปยี่เลย
เราเข้าใจแล้วมันไปอย่างนี้นี่เอง
ไปเหมือนหนอนเลย
มันไปเป็นหนอนชาเขียวเลย
เฮ้ยก็ปกติไอ้ตัวนี้มันไม่ได้เดินอย่าง
ไปโคตรเฟี้ยว
โอ้โห
นี้ไม่ใช่เหรอวะ
ถ้ามึงเหนือชั้นมาก skill level 99 เลยเนี่ย
มันก็ต้องกระโดดไปเลย
นี่มันอะไรเมฆสีดำ
เออ
เก่า
แล้วใครให้มันกิ้งอย่างนี้วะ
ไอ้นี่ work ไอ้นี่
ชักกระตุก
work ไอ้นี่ work เชื่อกระตุก
ชักกระตุก ไปดีๆไม่ได้
ปิกาจู
กระดืบกระดืบเป็นท่า B-boy
อีกา
กระโดด
เฮียไม่ได้เยอะใช่ไหม
กระเดือก
ไปดิมึงพุ่งไปดิ
กระดึบ
มึงไปดิมึงกลิ้งไปก็ได้กูยอมแล้วกูกลิ้งไปก็ได้
โคตรเกลียด
มึงเดินธรรมดาไม่ได้วะ
เดินดีๆไม่ได้ไงวะ
มาแล้วเดี๋ยวเราอยู่ตรงกลาง
อุ้ย
อุ้ย
น่าเราว่าแล้ว
สายฟ้า
จะ
Thunderbolt Thunderbolt
ทำไมมันไปยากลำบากขนาดนี้มึงเอาหน้ากูถ่ายไปเนี่ย
มันได้โบ
มันไม่ได้ยากหรอกมึงแต่ไม่ยากอีน้อง
โอ้
ทำไม่ยากเอง
หน้ากูไอ้เหี้ย
ตัวอื่นพี่แยกไม่เลือก
มันคืออะไรวะ เบอร์เว็บเช็คกูไม่เป็นไรกูนอนอยู่กูรอด
อุ้ย กูไม่เป็นกูนอนอยู่
อ้าวไปไปดีๆ
กูนอนอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ย โดน
ความพยายามเขาอดทนสูงเนาะ
ไปดีๆหน่อย ไปดีๆหน่อยกระดึบกระดึบเป็นท่าเต้น B-boy
แล้วกระดึบไป พยายามหาทางที่ไปได้เร็วกว่านี้
มึงหน้ากูอีกละ
อันนี้มันท่าเต้นบีบอยเนี่ยเขาบอกไว้
หน้ากูอีกละ เมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ย มึงพากูไปดีๆหน่อย
คอ
จิก
กินเหล้าเยอะแน่นี่
เกือบพับ โอ้เชี่ย
คอแข็ง
มีกลับหลังด้วย
เอากลับหลังได้ด้วย
โอเค
อุ้ย
ม้วนหลังด้วยเอาโอ้โห
อุตส่าห์ไถมาถึงนี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตอนไหน
ม้วนหลังได้ด้วย
มึงจะลงยังไงล่ะ
ก่อน
อะไรวะ
นี่มันเอาวันนี้ดีกว่า
ก็หัดเลือกตัวดีๆไม่ได้เหรอ
คล้ายๆโชว์แดนเจอร์เลยเว้ย
ตัวจักรยานเงี้ยเบสิกเงี้ยไม่เอาเว้ย
โชว์แดนเจอร์โอ้โจเอาเชี่ย
อ้าว
อ้าวไปละลายเขาอีก
แล้วขากูขาดไงเนี่ย
ตายละ
อ้าว
อ้าว
เอาไปจูบเลย
แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะใช้ได้อยู่ความเร็วอะไรก็
แล้วจูบปากกันด้วย
แต่แม่งจะเร็วเกินไปก็
จูบปากศพ อ้าวจะเบรก
โอ้โห
เบรกอย่างนี้
โอ้
มีซ้ำด้วยเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
เอานั่นไง
มันยังไม่ได้นะฮะโอเค
ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกวะ
ตรงกลางสวยๆมึงจะแรงก็แรงไป
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อย
ไปจุ๊
เกิน
บจุ๊บ
มึงอย่าระวังโอเค
จุ๊บอีกแล้ว
อ้าว
โอ้อันแน่ใช้ได้เลยลองฟิกโ
หัวไต ตัวเขาอ่อนเนาะอยู่ในรถ
โอ้โห
หัวติดล้อโอ้โหสงสารหัว
อ้าว หัวติดล้อ
แล้วเอาหัวเข้ามาด้วยทำไมเนี่ย
มากทำไมมันโดนล้อ
โดนล้อ
เหี้ยเล่นเอง
สงสารหัวมาก
อ้าว
เองไม่ได้โดนอ้าวหายเอาถือปืนเอายิงเป็น
โดนล้อ อุ้ยมีปืนด้วย
เอากำ
ไงล่ะ
ลูกซอง
งงไอ้เชี่ยงง
โอ้โห
อ๋อพวกนี้เป็น
แรงถีบมันเยอะ
ยิงเป็นไงงงไอ้ดิงงอ้าวเปลี่ยนอาวุธอ้าวไม่เปลี่ยน
ซอมบี้ รู้สึกว่าปืนนี่มันมาอยู่ตรงห่ำอะนะ
ไปไหนต่อ นี่ยิงแม่งเลย
อุ้ย
มีทางออกนะ
อ้าว
เจ็ด
บอดี้สแล
อ้าว
โอ้โหเล่นมาตั้งนานเพิ่งผ่าน
มมาก
จบง่ายจัง
ด่านแรกโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณ ไอตูบข้างบ้านนะแล้วก็ขอบคุณแมวที่นอนอยู่ข้างโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
เล่นมาตั้งนานไม่เคยผ่านเลย
โอ้ยตู่ข้างบ้านด้วย
ขอบคุณจริงๆน้ำตาจะไหลแล้วเจอกันคลิปหน้า part หน้าครับ ผมบาย
โอ
เป็นไง Happy Wheel เล่าของผม
้
เวล
เรา ผมจะบอกว่าที่น้องเขาเล่นหรือเล่นมุกนี่ผมไม่ได้เดือดร้อนเลยนะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวครับคำหยาบนี่เยอะหน่อยครับพี่ไม้เวลามันพูดว่าไอสัตว์อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ไม้
เออ เออ
หักคะแนนนิดเดียวเองครับนิดเดียวหักไปสัก9.78นะ
หักแล้วกูปวดหัวเลย
เมื่อกี้พี่เอกก็ครึ่งหนึ่งแล้วแหละเรื่องคำหยาบที่จะพูดอยู่พอดีเลยแล้วก็จะแคสเกมอะไรให้คนเขาเห็นก็มันต้องมีเรื่องอารมณ์ใช่ป่ะอาจจะโวยวายอาจจะไม่ต้องให้ต้องคลิปผมก็ได้
นะ แบบ
แบบ ลุงโดนชนเงี้ยโอ๊ยลุงอะไรอย่างงี้สักหน่อยอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไข่ขี้วะ
แต่เมื่อกี้ผมว่าไม่ใช่วะ
เบ่งพลัง ยังไม่เบ่งพลัง
เมื่อกี้พี่ไม้หักผมไปเท่าไหร่นะ
นะเฮ้ยผมหักคุณไป 0.2 เองผมให้คุณ
ศูนย์
9.8
คนให้คะแนนทีหลังมันได้เปรียบอยู่แล้วผมให้สัก 0.1
ยังเยอะว่ะ
เอ้ยรวมกันเป็น 0.32 ดีใจครับ เราไปประชุมกันก่อนดีกว่าครับ
ประชุม
เอาละครับก็เราสรุปกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าจะเอาคลิปของใครเป็น the winner ในวันนี้นะฮะ
ไก่ KFC ครับผม
โอ้
ด้วยพลังแห่งเรือหางยาว
<laughs>
ชื่อ channel ชื่อว่า Mesa Rans Tales แม่สลัน
แม่สลันเทลนะครับใครสนใจการพากย์เรือหางยาวของเขาไปติดตามคลิปอื่นได้ครับ
น้องอีกสองคนนะฮะ คุณอะไรนะกี
ครับผม
กับน้องสมาร์ทเกมเมอร์ร็อกเกมเมอร์อะไรนี่ก็ไม่ต้องสนใจ
ล็อก
เอ้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ต้องเสียใจนะฮะ
ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องสนใจได้รับรางวัลทุกคนได้รับรางวัลเป็นตัวหนังนะครับก็ขอให้ติดต่อมาทางอีเมลนะครับส่งเมลว่าเทปที่จุดๆๆมาติดต่อขอรับรางวัลนะถ้าไม่ติดต่อมาจะไปดูเองนะครับผม
ได้ ทั้งสามเลย
สำหรับโจทย์อาทิตย์หน้านะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นการเก็บภาพหรือว่าถ่าย funny moment ของเกม Garry's Mod มานะครับ
อ่ะถ่ายฟัน
Funny Moment เก็บภาพ Funny Moment
อ๋อ นึกว่า
โอ้
ไม่ใช่เก็บภาพฟัน
ถ่ายฟันมาโชว์5 นาที
ถ่ายฟันมาชกใครเหลืองมาดิ
เป็นเกมที่มีชื่อว่า Garry's Mod ให้ถ่ายโอ้โห
ก็เหมือนกับว่าคุณถ่ายมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณก็ตัดเฉพาะฉาก
เดี๋ยวที่คิดว่าเราดูแล้วหา
หมกกันมาหมกกันให้ได้5 นาทีนะครับ
ส่งมาช่องทางเดิมนะครับ
ช่องทางเดินมาหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าปักหมุดอยู่ตรงไหนถามกูทุกวัน เข้ามาแล้วคุณก็เลื่อนลงไปหน่อยจะอ่านเห็นเลยว่าผมจะเขียนชัดเลยว่าส่งคลิปที่นี่ก็หรือว่าถ้าใครอายเขินอายไม่อยากส่งเชิญทาง E-mail ครับผมนะครับ youcastchannel@hotmail.com เดี๋ยวไปเจอกับช่วงต่อไป
ของฝากนักเหม็นเปรี้ยวนะฮะ
ของฝากนักแคส
อืม อืม โหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในนี้ก็คือหน้าตาผมเองเนี่ย แล้ว <laughs> ก็อยู่ช่วงของฝากนัก cast นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบในการ cast เกมนะก็เรื่องแรกที่เราจะพูดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของอารมณ์การ cast เกมที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมในเกมนะฮะอันนี้จะทำความเข้าใจง่ายๆนะครับไปดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Garry's Mod นะเอ้ย Garry's Mod นะครับผมเนี่ยต้อง Garry's ด้วยนะ อันนี้รถชนนี่หว่าแก๊สรั่วด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น map Horror Map <laughs> เดี๋ยวพูดงั้นเดี๋ยวกู PS นะฮะ โอเค อันนี้ก็ กด Q อะไร spawn menu อ๋อไม่ได้ครับ เราต้องเล่นแบบมือเปล่านะครับ สวัสดี มีใครอยู่ไหม อุ้ยใจสั่นครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นตัวอย่างแล้วก็น่าจะเห็นนะครับว่าคนเล่นเนี่ยเขาได้ใส่อารมณ์อะไรลงไปยังไงบ้างนะฮะ ก็ถ้าหากว่าเราไม่ใส่อารมณ์อะไรลงไปเลยเนี่ย มันจะทำให้คลิปที่คุณ cast เข้าไปเนี่ย มันจะดูแบบยังไงวะจืดจางอ่ะแบบไม่มีอะไรไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ถ้าคุณยังสงสัยเนี่ยก็ยกตัวอย่างคลิปนี้ให้ดูแล้วกันนะ เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมGarry's Mod นะครับรถชนนะครับรถชนกำแพง มีแก๊สรั่วด้วย นี่ก็เป็นโหมด Horror นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นกำแพงทะลุ มันบอกว่าที่นี่ที่ไหนกันอะไรที่นี่มันอะไรกันอะไรประมาณนี้นะฮะ อุ้ยตกใจครับ โอ้ยน่ากลัวจังเลย หำสั่นไปหมดแล้ว พอจะเห็นความแตกต่างบ้างไหมฮะว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะระหว่างคลิปที่ใส่อารมณ์ feeling กับคลิปที่ไม่ได้ใส่อารมณ์อะไรเลยเหมือนกับ Let's Play ธรรมดา ข้อที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะก็อย่างคลิปที่ผม เอามาให้ดูนะครับบางทีก็อาจจะแบบใส่ feeling มากเกินไป นะ ก็อาจจะทำให้แบบคนฟังเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่ามันโอเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเกินอ่ะคือมันเกินไปอ่ะครับใช่พอดีพอดีกันโอเคอะไรเงี้ยนะโอเคครับสำหรับเรื่องของฝากนัก cast ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเราก็กลับไปที่ช่วงท้ายรายการเลยครับผม
เอาครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ของฝากนัก cast นะฮะเป็นองคชาตของนักเหม็นนัก
องค์ประกอบ
<laughs> เอาละหวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะกับองค์ประกอบนะฮะ
แต่องคชาตเลย
กับนัก cast เกมทุกท่านนะฮะ
สำหรับ YouCast สัปดาห์นี้ก็ผมพี่ไม้และพี่เอกขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เจอปืน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมการเดียนนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนผมสองคนนี้นะฮะอยากพิสูจน์การกระโดดน้ำกระโดดยังไงของคุณชายพิสุทธิ์ในละครเรื่องสามีตีตาเนี่ยโดดยังไงแว่นเขาถึงไม่หลุดนะครับเพื่อนผมก็เลยลองไปกระโดดน้ำดูนะฮะเดี๋ยวไปดูกันกับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับที่เพื่อนผมฝากมานั่นเอง
แว่นนู่น ไอ้เหี้ยเก้าอี้พังไอ้สัตว์
ผมไปโดดมาแล้ว ก็
โดดอะไร
โดดน้ำไงที่บอกให้ที่ผมเป็นคน
ที่ใส่แว่นนะลองใส่แว่นนะ
ที่ผมเป็นคนพิสูจน์ไง ที่ไปช่วยกะหรี่อ่ะ
กะลัด มึงนี่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวกะหรี่เนี่ยไอ้ชิบหาย
ผมชอบ
เนาะชอบกะลัด
ชอบกะหรี่ช่วย จริงๆไม่ต้องโดดไปช่วยก็ได้นะคุณกะหลัดจริงแม่งจมมันก็ไม่ได้ลึกอะไรเท่าไหร่เลย
คือยืนถึง
ยื่นมือไปช่วยก็ได้พูดถึงอ่ะ
ตอนนี้มึงกำลังหาต้นตอว่ามึงโดดทำไมใช่ไหม
จริงยื่นมือไปช่วยก็ได้คุณกะหรี่นะอ่ะ
เดี๋ยว มือคว่ำก็ได้มือดึงอย่างนี้
อ่า อ่า
มึงจะไปหงายมืออย่างนี้มันไม่ได้ช่วยกระหลัดแล้ว
อ่า ก็ คือเขาตกน้ำอ่ะคุณกะหลัดครับผมมาช่วยแล้วครับ
เดี๋ยว มือไม่เอาดีกว่าว่ามือไม่เอา
ผมมาช่วยแล้วครับอะไร
มือไม่เอาดีกว่ามือไม่เอาเลย
เอาละ